ว
ยิ้มหวานกว่า
ยิ้มหวานหน่อย ส่งกำลังใจให้แม่ตัวนี้กว่า ยิ้ม ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มหวานเบิ่ง โอ้ย ยิ้มหล่อเบิ่งดูฮะ เนี่ย ยิ้มหวานบ่เป็น โอ้ย แล้วแล้วสายนี่ เบิ่งใช้ขนมมาให้แม่กินแล้ว เอา ใช้นมนะ เอา ซื้อนมมาให้เพิ่น เอาขนมกุ้งนี่ ใหญ่ เอาลายแท้แม่ป้า แม่ป้ามาเอาหยัง หึ แม่ป้ามาเอาหยังเกาะ เอาลายแท้ หมกหน่อไม้ว่ะ พี่น้องเอ้ยเนาะ มาเปิดภาพมานี่กะ อยู่กับน้องตีหนึ่งเนาะ อยู่ไฮ่อยู่นามื้อนี้พี่น้องเอ้ย หลังจากลงมาแต่เซโปนเนาะ เมื่อวานนี่ทั้งประธานป้องนี่กะยังบ่ได้ไปทางใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะแวะเวียนเข้ามาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่กับลูกชายมื้อนี้บ่ได้ไปเวียกไปงานทางใดดอกพี่น้องเอ้ย ก็สิมาอัปเดตอาการของน้องตีหนึ่งเนาะ เพิ่นบ่สำบายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นไข้เป็นหนาว อากาศมันเปลี่ยนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา ก่อนอื่น กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทยและฝั่งลาวต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องประธานป้อง Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือในนามช่องของประตูนเองพ่อแม่พี่น้องเนาะ สวัสดีครับป้าลุงก่อนเนาะฮะ สวัสดีครับ จ้ะ บ่สำบายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นไข้ ลมหนาว พัดวีวีแล้วบาดนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย หยอดลงแล้วน้องตีหนึ่ง <laughs> หยอดลงแล้วพี่น้องเอ้ย บ่สำบายต่อเนื่องตั้งแต่พุ้นแหละ รอบที่แล้วพุ้นแหละ มาเนาะ บ่สำบายปานใด โอ้ย พี่น้องเอ้ย ทั้งน้องตีหนึ่งก็ได้ เป็นไงล่ะ หึ อยากกินข้าวแล้วบ่ กินแล้ว เบิ่งพ่อถามหน่อยกว่า กินข้าวแล้ว ฮึบ กินข้าวแล้วบ่ ป้า เป็นหยังอันนี้น่ะ มือเจ้าเป็นหยังนี่ นี่ เบิ่งดูฮะ นี่ เป็นหยังนี่น่ะ หึ เจ็บบ่ เจ็บบ่ล่ะ ฮะ เจ็บบ่ ตาย อย่าอมมือน่ะ ไปเฮ็ดถืกอีน่ะ ไปเป็นหยังนี่ เป็นหยัง ฮะ บอกป้าลุงมึงดูฮะ บอกป้าลุงมึงดูบักดาไปเฮ็ดหยังนี่น่ะ หึ เจ็บบ่ ตายแล้วอันนี้ มึงนี่น่ะ มีแต่บาดแต่แผล ว้าย ตาย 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 แนวนี้พี่น้องเอ้ย บ่อยากปากอยากเว้าแต่อารมณ์บ่ดีพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย ลูกชายก็ได้ขึ้นมาแต่เหนือพี่น้องเอ้ย มาแต่เหนือลงไปก็ 3 มื้อ 3 คืนเนาะ คือพ่อแม่พี่น้องเห็นนั่นแหละ ไปแจกจ่ายข้าวของพี่น้องชาวเซโปนเมืองนองเฮา ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ได้หวนๆ กลับคืนมาแล้ว มาตั้งแต่มื้อวานพี่น้องเอ้ย มาแต่มื้อวานนี่พุ้นละ มื้อนี้ก็ได้บ่ได้ไปทางใด ขอพักก่อนมื้อหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่กับลูกชายก่อน ลูกชายก็บ่สำบายเลย เป็นไข้เป็นหนาวอยู่เนาะ โอ้ย หัวลมเปลี่ยนพี่น้องเอ้ย จนยอด <laughs> จนผอมพี่น้องเอ้ย แม่เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพ่อถาม เป็นหวัดเด้อนี่ แม่รัศมีโทรมาบ่ หึ แม่รัศมีโทรมาอยู่บ่ บ่ละ หึ บ่โทร แม่ยังบ่ได้โทรบ่มื้อนี้ ยังอยู่ โอ้ย มื้อใดเด้แม่สิโทรมาหานี่เนาะ บ่ละ หึ คิดฮอดแม่บ่ คิดฮอดบ่ บ่คิดฮอดแม่ อ้าย คิดฮอดนะกว่าแม่น่ะก็ได้ แม่คิดฮอดอยู่ประจักษ์อะนะ หึ แม่คิดฮอดอยู่ประจักษ์อันนี้บ่เฮ้ย ฮะ บ่ จักโมงแล้วนี่ โอ้ย เที่ยงแล้วตัวนี่พี่น้องเอ้ย เที่ยงแล้ว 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 หล่ากินข้าวแล้วบ่ บ่กิน บ่อยากบ่ บ่อยาก ว้าว ช่างว่าแท้ บ่อยากกินข้าว อย่าอมกว่านะ อย่าอม มันตกคอแล้วนะ อย่าเฮ็ด เฮ็ด ขี้อะ โอ้ย เออ โอ้ เอากินนมเนี่ย เอาแบ่งนมให้ป้าลุงกินนำดูฮะ ใช้เบิ่งขนมมีหยังในขนมนะ ฮะ แบ่งนมให้ป้าลุงกินนำดู โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง พ่อเบิ่งเวลาก่อน เที่ยงแล้วตัวนี่นะ ว่า เที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ข้าวในนาก็ใกล้สิพอเกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย นะ ใกล้แล้ว อีกบ่โดน บ่ตูนเบิ่งนี่ ประมาณทิตย์นี้น่าสิ เบิดทิตย์นี้น่าสิได้เกี่ยวพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าฟ้าลงฝนบ่ตกนี่ก็สิได้เกี่ยวแล้วล่ะ ก็สิยากนำข้าวนำน้ำ ยุ่งวุ่นวายอยู่กับข้าวกับน้ำแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย มีโทรหาแม่แห้งแล้ว โทรหาสาวรัศมีแล้ว อันนี้เอาเงินมาเกี่ยวข้าวเด้อ ว่าแนวนี้เด้อ เอานั่งจับเจือลูกเฮ้ย เอานั่งจับเจือ นั่งจับเจือ หึ เดี๋ยวแม่โทรมาเด้นี่ เที่ยงแล้วนี่ เที่ยงแม่โทรมาเด้นี่เนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย <laughs> ข้าวคาคอเด้ โอ้ย ลูกชายทน เบิ่งเป็นหวัดอะนะ หัวลมหนาวพี่น้องเอ้ย เป็นหวัดแล้ว น้องตีหนึ่ง เดี๋ยวพ่อซื้อยามาให้กินได้อล่ะเด้อ บักหล่ากินบ่ยา หึ กินยาเด้อ เป็นหวัดเป็นไอละ โอ้ย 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 <laughs> หมาน้อยเป็นหวัดแต่ได้ตัวเอ้ย อันนี้เป็นไข้แล้ว บ่สำบายงอแงอยู่ ตึมตึมตึม <laughs> พี่น้องเอ้ย ก็เสร็จสิ้นเมื่อวานนี่เนาะพี่น้องเนาะ แจกจ่ายก็ได้แล้วเป็นที่เรียบร้อย ก็ได้ลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าไปทำบุญแจกจ่ายข้าวของพี่น้องในครั้งนี้ก็ถือว่า โอ้ อิ่มอกอิ่มใจหลายพี่น้องเนาะ ก็ได้ทำบุญทำศีลไปนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้ทำบุญช่วยเหลือคนทุกข์ไร้ยากนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ดีอกดีใจทางบ่าวตูนก็ได้ ถึงแม้ว่าสิว่าจังใดล่ะพี่น้องเอ้ย เป็นกะบ่หัน บ่ยากคือนี่ ไผโทรมานี่นะ อ้าว แม่บ่นี่ แม่รัศมีโทรมาบ่นี่ โทรมาหาพี่น้องเอ้ย แม่รัศมีเพิ่น ฮึบ นั่น ใส นั่น <laughs> ใส เอาเว้านำแม่ เว้านำแม่ นำแม่นะ เอาเว้านำแม่ เว้าเร็ว เห็นบ่
ดึงอยู่ไสวะ
เว้านำได้ไหม บ่เว้า
เลี้ยงปีโป้บ่
เลี้ยงปีโป้บ่ บอกนำแม่ <laughs> บ่เว้า บ่เว้านำแม่บาดนี่ ตายแล้ว อันนี้บ่เว้านำแม่อันนี้ บ่ละ เว้านำแม่ นำแม่นะ บ่เว้า ตาย นั่งกับเจือนึกว่าอันนี้แม่โทรมาดิ้นนำก็ได้ ลุกมา ลุกมา อัดคลิปอยู่เด้อ นั่งอัด อันน่ะ อัดคลิปอยู่ โทรมาดิ้นนำลูกชายบ่
แม่น
พี่น้องเอ้ย เอาลุกมาจับเจือ ลุกมาจับเจือ อ่ะ อึ๊บ โอ้ย เอาถามแม่ดู ถามแม่ดู ถามแม่หมี แม่หมีเฮ็ดหยังจ้ะ ฮะ แม่หมีเฮ็ดหยังอยู่จ้ะ ถามดูฮะ ฮะ ถามมึงดู
อายแล้ว
อายเด้อ นี่น้องตีหนึ่งอายแล้ว คือบ่เว้านำแม่ บ่สำบายได้ เป็นไข้นี่นะ
เป็นไข้อีกแล้ว
เออ เป็นไข้อีกแล้ว
ไข้เรื่อยแท้
บ่สำบายแหละ หัวลมหนาว พัดวีวีอยู่
ลมหนาวมาแล้ว
หนาวเย็นจะจ้อยเลย ครับ บ่อยู่ซื่อๆ ข้าวก็กินบ่ค่อยหลายข้าวเพิ่นก็ได้
สบายก็เป็นแบบนั้นแหละเพิ่น
โดย โอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่สำบายเป็นไข้สองมื้อสามมื้อแหละ
อ๋อ
ตั้งแต่พุ่นละ หัวลมหนาวออกมาแต่ ขึ้นไปเหนือ มันก็เริ่มมานั่นแหละ เย็ดเด้ออย่าพูดเข้าดินน้ำเด้ออย่ากินเด้อ ติดคอได้น่ะ พี่น้องเอ้ยแม่เพิ่นโทรมาดิ้นน้ำลูกชายกับลูกชายบ่เว้าน้ำบาดนี่ ยังบ่ได้ไปขายเครื่องขายของบ่
ยังอยู่กำลังเกี่ยม
กำลังเกียม ไปขายทางใดมื้อนี่
ไปโลตัสสุขุมวิท
ไปโลตัส
หรือว่าอ่อนนุช
ไปโลตัสอ่อนนุชแถวสุขุมวิทนั่นบ่
แม่น
ไปขายกับไผน้อ
ไปคนเดียว
ไปคนเดียว
โดย
โอ้ยน้อ หมู่คู่ไปทางใดเบิดก็ได้ไปขายคนเดียว
บัวไปอีกบนนึง มีหลาย
โดย เฮ้ยมื้อนั้นคือได้ยินข่าวว่า FC เพิ่นไปหาบ่
แม่ แม่ป้าไปหามื้อน่ะแม่ป้าประนอมเนาะ
แม่ป้า
เพิ่นไป
แม่ป้าประนอม
แม่น
แม่ป้าประนอมสิบ่
ป้าประนอม
อ๋อเพิ่น เฮ็ดนั่นบ่เฮ็ด งานใกล้กับเพิ่นบ่
เพิ่นบอกว่าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ท้องรอเพิ่นเห็นในคลิปเพิ่นเลยแวะไปหา
อ๋อ ไปเยี่ยมยามถามข่าว
เลย
โอ้ยเนาะเอาท่านพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ้อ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 
แล้วเพิ่นก็ฝากค่าขนมให้น้องตีหนึ่งนำจังใดก็ขอบคุณขอบคุณแม่ป้าประนอมหลายๆเด้อ
โอ้ยเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อน้อง ป้าประนอม ที่ได้ส่ง มอบเงินมอบคำให้น้องตีหนึ่งค่าขนมว่าซั่น เนาะเอาบ่เงินชื่อหนุ่มนี่นะเอาบ่เงินชื่อหนุ่มนะแม่นี่เอาบ่อย่าพูดเข้าดินก็ แม่ป้าเพิ่นฝากเงินมาให้ไว้ให้ค่าขนมน้องตีหนึ่งเต้ โอ้ยเนาะก็นะ
โดย 500 บาท
โดย
จังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ
โดยขอบคุณขอบคุณทั้งแม่ป้าหลายๆเนาะ อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะความเจ็บใหญ่ได้ความไก่ใหญ่มีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อป้าเด้อเนาะ ทั้งแม่เพิ่นได้ส่งค่าขนมให้ทั้งน้องตีหนึ่งว่าซั่นเนาะจะกินได้ล่ะเด้อ เอา
คุณตีหนึ่งคุณขอบคุณแม่ป้าเด้อ
ขอบคุณครับเลยว้าวดูฮะ เว้ามึงดู ให้เว้ากับบ่เว้าได้เดี๋ยวนี้บ่สำบายเดี๋ยวนี้
บ่สบายที่ยังบ่เว้าเลยติ
แม่นเงียบเลย เว้าหยังก็บ่เว้านำ นี่ดินี่น่ะ
คนบ่สบายหน้าก็สีบูดๆหน่อยนึง
<laughs> บูดๆหน่อยนึงเว้าหยังก็บ่เว้าเดี๋ยวนี้ เฮ็ดนั่งหมูดจูดูอยู่ คำเพิ่นอันนั้นนี่ใครอยู่หรอกคำเพิ่นบ่มันเป็นหยังนี่ก็เว้านัวหัวม่วนอยู่
แม่น
เอานั่งจับเจือกูเฮ้ย ฮึบถามแม่ดูหาถามแม่แม่กินข้าวหรอบ่ ถามมึงดูหา ถามแม่แห้งดูแม่กินข้าวแล้วจ้ะถามแม่รัดมีดู ถามมึงดูหา
แม่บ่ครับ
คิดฮอดบ่
หนึ่งบ่
ฮะตีหนึ่งคิดฮอดแม่บ่
คิดฮอดบ่ลูก
คิดฮอดบ่ ฮึบ่ซั่น ฮึเพิ่นว่า แล้วกันบาดนี่ ตาย ลูกชายบอก ลูกชายบอกกินฮอดซ้ำ เห็นบ่
ฮอดแต่พ่อแล้วบ่แต่พ่อตุ้น
นี่ดอก กินฮอดแต่พ่อตุ้นบ่กินฮอดพ่อตุ้นนี่บ่ ไม่ได้สนหยังนะเดี๋ยวนี้ เว้านำก็บ่เว้า
ลมบ่ดีเด้
ลมบ่ดี บ่ได้ไปทางใดมื้อนี้มาออกมาหน้าพี่ มาเบิ่งข้าวก่อนว่ะ
เป็นพี่เลี้ยงบ่มื้อนี้เป็นพี่เลี้ยงน้องตีหนึ่งบ่
เป็นพี่เลี้ยงน้องตีหนึ่งก่อนสักมื้อหนึง ลงมาแต่เซโปนเมื่อวานนี่
อ๋อ
มาฮอดเมื่อคืนนี้ขึ้นพุ่นก็3 มื้อ 3 คืน
โดย
แจกจ่ายแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ยิ้มหวานกว่า
ยิ้มหวานหน่อย ส่งกำลังใจให้แม่ตัวนี้กว่า ยิ้ม ยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวานเบิ่ง โอ้ยยิ้มหล่อมึงดูฮะ เนี่ยยิ้มหวานบ่เป็นโอ้ยแล้วแล้วสายนี่เบิ่งใช้ขนมมาให้แม่กินแล้ว เอาใช้นมนะ เอา ซื้อนมมาให้เพิ่น เอาขนมกุ้งนี่ ใหญ่ เอาลายแท้แม่ป้าแม่ป้ามาเอาหยัง แม่ป้ามาเอาหยังเกาะ เอาลายแท้ มุกหน่อไม้ว่ะ ลายมุกไว้แท้ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย โดย เบิ่ง ยอดไปเบิดแหละข้าวบ่กิน บ่สำบายแล้วข้าวบ่กิน
บ่สบายแล้วบ่กินข้าว
แม่น จังซี่ดอกเพิ่นนะ เป็นยามใดก็ยามนั่นดอกเพิ่นบ่สำบายบ่กินฮอดข้าว เมือนำแม่ป้าบ่ เมือบักหล่าเมือนำแม่ป้าบ่ ไปซะ โอเค โอเค ซะไป เอาบายบายป้าลุงก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ เลย โอเค ซั่นไป อึบ เอาถือเอานมนะ ถือเอา เอาเพิ่นขอใส่ถุงให้ก่อนเด้อ อึบ เมือนำแม่ป้าพี่น้องเอ้ย ไป ย่าง เดี๋ยวพอเมือมันดังเด้อเสยเด้อ ไป เมือหมกหน่อไม้บ่ ไปแล้ว <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอ้า สิได้เกี่ยวอะไร เข้าก็สิใกล้แล้ว ทิศหน้านี่ ทิศหน้านี่อาจจะได้เกี่ยวอยู่ บ่ดนดอก บ่ยาก จะได้นั่นแล้วมัน ฮะ
แล้วก็เกี่ยวข้าวแล้วบัดนี้
แม่น
เกี่ยวข้าวก็ได้กิน
กินข้าวใหม่พุ่นว่ะ
ฝากมาให้กินเลยเด้อ
<laughs> ฝากข้าวใหม่นี่บ่
แม่น
เออ อ้าวเนาะ ยังใจฝากอยู่ อยากก็มากินแล้วบ่ บ่มาบ่
เมืออยู่ รออีกก่อน เดี๋ยวเมือนำหลัง
เดี๋ยวเมือนำหลัง
จะตั้งก่อนยัง
ยังบ่ได้เงินได้คำ
แม่น
โอ้ยเนาะ
ให้ทางอันประธานป้องมีรายได้ก่อนจังสิเมือ พอได้ค่านมน้องกิน
<laughs> โอ้ยเนาะ
เมืออยู่ แต่มันก็จำใจอะ
เอา ซั่น หาเงินหาคำก่อน จังว่ากัน พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็บอกอยู่ คือบ่เอาสาวรัศมีมาอยู่นำว่าซั่น
โดย
แต่ว่า
ฝากบอก FC ว่าอยากไปอยู่ แต่ก็ยังสู้ไปอีกก่อน ยังบ่มีรายได้เนาะ ประธานป้องยังบ่มีรายได้
<laughs> ให้มีรายได้ก่อนเนาะ จังมาเนาะ
โดย
เอา ฝากพี่ฝากน้องให้ได้ซะเด้อเนาะ
ลุงก็พอดอก
<laughs>
พอได้ค่านมน้องเนาะ
โดย เตรียมสิไปเฮ็ดงานแล้วบ่นี่
โอ้ยได้เนาะ
เตรียมสิไปเฮ็ดงานแล้ว
แม่น เกียมแล้ว เกียมโตแล้ว
ไปขายผู้เดียว เลิกจักโมงบัดนี้
เลิก 4 ทุ่ม เก็บร้าน 4 ทุ่ม ก็มาฮอดห้อง นี่แหละ เก็บตี 1 เพื่อจะได้นอนน่ะ
เลิกอยู่เนาะ
เลิกอยู่ ดุพอสมควรอยู่
เอา ซั่นเนาะ เอา เป็นจังใดก็สู้ๆ เด้อ มีฮอดเดือนมันจังมาเด้อ
โดย
ອ້າຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປຊັ້ນບາດນີ້ ດຽວຊິພາພີ່ພານ້ອງເພິ່ນເລາະເບິ່ງເຂົ້າໃນນາກ່ອນ ວ່າສຸກຊ່ຳໃດແລ້ວ ຊິໄດ້ກ່ຽວຍາມໃດເນາະ. ໂອເຄ ເອົາ ຫວັດດີເພິ່ນແດ່ເດີ FC ເພິ່ນ. ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮະ ບາດນີ້ ຕຽມໂຕເຮັດງານພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັກໜ້ອຍເພິ່ນກໍອອກແລ້ວລະ ຊິຮອດບ່າຍໂມງແລ້ວເນາະ ຕ້ອງສາວລັດສະໝີເພິ່ນກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປຊັ້ນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງບ່າວຕູນກໍຊິໄດ້ພາພີ່ພານ້ອງເລາະຊົມເບິ່ງເຂົ້າອີກຄັ້ງໜຶ່ງ ວ່າຊິໄດ້ພໍກ່ຽວບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ ທິດໜ້ານີ້ຊິໄດ້ກ່ຽວບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດເນາະ. ດຽວໄປເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວພາເບິ່ງນຳກັນ. ໂອ້ ເຫຼືອງອຳລາມຢູ່ບາດນີ້ ມາບາດນີ້ກໍແປກຫູແປກຕາຢູ່ເດ້ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ດຽວບ່າວຕູນຂໍອະນຸຍາດກັບກ້ອງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຮຶບ ພຸ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ດົນເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວກໍຊິໄດ້ກ່ຽວແລ້ວນີ້. ເຫຼືອງງາມຮູບລາມຢູ່ ໄກ່ກິນເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮວງຈົນຫ້ຽນ. <laughs> ໂອ້ ທາງພຸ້ນກໍຫາກບໍ່ແມ່ນນາບ່າວຕູນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນາບ່າວຕູນດຽວຢູ່ໝ່ອງນີ້ ນີ້ ຢູ່ແຖວນີ້ ບໍລິເວນນີ້ ມາສາມສີ່ໄຮ່ນີ້ ເລາະລົງມານີ້ ແລ້ວກະເລາະລົງໄປຫັ້ນ ຢູ່ລຸ່ມຫັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກະວົນມານີ້ແຫຼະ. ແຕ່ວ່າໄດ້ກ່ຽວຄັກໆເພິ່ນນີ້ກໍປະມານທິດໜຶ່ງ ຊຸມເຂົ້າເດືອງເຂົ້າອັນສຸກນີ້ກໍປະມານທິດໜຶ່ງກໍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ ແລ້ວກໍມີແຕ່ລໍອີກຊຸດໜຶ່ງ ຊຸດໜຶ່ງກໍພຸ້ນແຫຼະ ຢູ່ທົ່ງນາຂຽວໆພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕົງທີ່ວ່າພຸ້ນຍັງກຳລັງອອກພຸ້ນແຫຼະ. ຊຸດນັ້ນບໍ່ແນ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງບ່າວຕູນອາດຊິໄດ້ຈ້າງເອົາກໍມີ ເພາະວ່າມັນຍາກ ມັນບໍ່ມີຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອັນນີ້ກໍບໍ່ແນ່ ຈັກອັນໃດຢາກຊິໄປຖ່າຍງານແດ່ ໄປຖ່າຍຄລິບໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຮັບຊົມແດ່ ຈັກອັນໃດຊິກ່ຽວເຂົ້າແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຟັງເບິ່ງກ່ອນ ຫາເງິນຫາຄຳກ່ອນ ບ່າວຕູນກໍໄດ້ ພໍໄດ້ເງິນມາຈ້າງເພິ່ນກ່ຽວເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນີ້ລະ ຊິປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມາຮອບນີ້ກໍຖືວ່າເຫຼືອງຫຼາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຮອບກ່ອນໆ ບ່າວຕູນອັບເດດໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງນັ້ນກໍຍັງບໍ່ປານໃດ. ມາຮອບນີ້ກໍເຫຼືອງ ບໍ່ແນ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອາດທ້າຍໆ ຄ່ອນໆຊິເບິດເດືອນນີ້ອາດຊິໄດ້ກ່ຽວເນາະ ເພາະວ່າມັນກໍເຫຼືອງແລ້ວ ມັນບໍ່ໄດ້ດົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າວ່າແດດໃຫ້ຄັກໆແດ່ຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງນີ້ ແປັບດຽວ ແປັບດຽວກໍໄດ້ກ່ຽວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
นี่แหละสิประมาณนี้เนาะพี่น้อง เอ้า ขออนุญาตกลับกล้องมาหาทางบ่าวตูนก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ย เอา จั่งใดก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC เบิดสู่คู่สู่คนที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปของบ่าวตูนจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเด้อ บ่าวตูนขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังใดพี่น้องเนาะ มาอัปเดตอาการน้องตีหนึ่งก็บ่สำบายพี่น้องเอ้ย ทั้งน้องเพิ่นก็ได้เป็นหวัดเป็นไอ ชื่ออาสะ ตดบ่ปากบ่เว้านำพี่น้องเอ้ย แม่โทรมาก็บ่ปากบ่เว้านำ เงียบกริบเลยทั้งน้องเพิ่นก็ได้ แล้วก็มาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ ชมนำกันว่าข้าวสุกไปฮอดไสแล้วเนาะ จะได้เกี่ยวมื้อใดพี่น้องเอ้ยเนาะ แบบนี้แหละ บ่โดนพี่น้องเอ้ย ประมาณอาทิตย์หนึ่งอาจจะได้เกี่ยวเนาะ บ่าวตูนก็สิได้ยากนำเวียกนำงานละบาดนี้ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนำแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่แน่ หาเงินได้นี่บ่าวตูนก็สิจ้างเอาสักมื้อหนึ่งหรือสองมื้อก็แล้วแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิได้ออกไปงานต่อ ไปถ่ายคลิปถ่ายหยังนี่ละพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ชมนำกันพี่น้องเนาะ เอา ก่อนอื่นทางบ่าวตูนก็จะได้ขอจบคลิปลงไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่ขาดไปบ่ได้ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คนอีกครั้งหนึ่งที่เข้ามาติดตามนะครับชม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวตูนเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเด้อเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็บ่เว้าหลายใหญ่ห้าง พบพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ สำบายดีพี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย